สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาพบกับ พ่อครัวตัวอครับมีเมนู ตับหวานมาฝากครับท่านผู้ชมครับ มาดูวัตถุดิบของเราครับมีตับมีผักแล้วก็เครื่องลาบนะครับ ก็มี เอามาดูเทคนิคนะครับ เคล็ดลับว่าทำยังไงตับจะนุ่มแล้วก็ไม่คาวครับ ก็ส่วนผสมของเรานะครับตับหมูนะครับ เขาก็จะมี ความคาวนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะฉะนั้น วิธี ทำ ตับยังไงไม่ให้คาวนะครับ เดี๋ยวเรามา หั่นตับนะครับ ไม่ต้องหนามากนะครับท่านผู้ชมครับเพราะเรา จะต้องนำไป ลวกนะครับท่านผู้ชมครับ นี่เลยครับเพราะว่าตับเนี่ยเขาจะมี เลือดอยู่ข้างในครับ ถ้าไม่มีเทคนิคนะครับไม่มีเคล็ดลับจะทำให้ตับขาวๆนะครับ เดี๋ยวเราหั่นไว้แล้วเรามาเตรียมผักกันก่อนนะครับใส่หอมหัวแดงนะครับท่านผู้ชมครับ หอมแดงแล้วหรือถ้าเป็นหอมแขกก็ได้นะครับท่านผู้ชมครับก็จะอร่อยนะครับแล้วก็ใบผักชีฝรั่งนะครับ แล้วก็ใบมะกรูดนะครับใบมะกรูด ก็ใส่ เป็น เครื่องหอมนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสาระแหน่ครับท่านผู้ชมครับเมนูตับหวานครับนี่ครับ เราไปล้างด้วยน้ำสะอาดแล้วเราก็มาน้ำส้มนะครับล้างด้วยน้ำส้มน้ำส้มสายชูนะครับเสร็จแล้วเราก็ล้าง แล้วก็มา คลุกเคล้าด้วยแป้งมันนะครับแป้งมันเนี่ยเขาจะไปทำให้ ตับหมูของเรานะครับนุ่มแล้วก็ดับกลิ่นคาวได้ด้วยนะครับ เราเราก็ไปล้างด้วยน้ำเกลือก่อนแล้วครับล้างด้วยน้ำส้มสายชูก่อนแล้วนั่นก็เป็นดับกลิ่นคาวเหมือนกันครับ แช่ไว้นะครับแช่ไว้ประมาณสักห้านาทีนะครับ เขาจะทำให้เนื้อตับตับของเรานะครับมีความนุ่มแล้วก็ นุ่มเด้งนะครับแล้วก็ไม่คาวนะครับนี่คือเคล็ดลับในการทำ เมนูตับไม่ว่าจะเป็นตับ ผัด ทอดกระเทียมหรือ ตับ ผัดพริกหยวกนะครับซึ่งพ่อครัวตัวออกก็ได้ทำคลิปก่อนหน้านั้นไปแล้วนะครับ วันนี้ก็มาทำตับหวานนะครับเมนูตับหวาน หลายๆคนก็คงชอบทานนะครับแต่ว่าพอพอไปเจอบางทีก็แข็งบ้าง บางทีก็ขาวบ้างอย่างนี้ก็ไม่อยากไปเลยนะครับไม่อยากทานไปเลยนะครับ ก็พ่อครัวตัวอมีเคล็ดลับมาฝากนะครับแต่ก็ หมักไว้แล้วครับแล้วเราก็ไปล้างน้ำสะอาดนะครับล้างเรียบร้อย เราก็ตั้งน้ำให้เดือดนะครับต้องน้ำเดือดนะครับท่านผู้ชมครับ ตั้งน้ำให้เดือด
เนี่ยเหรอ
อืม
เราก็จะนำตับ
ใส่เลย
ใส่เลยใส่เลย
ของเราที่ล้างเรียบร้อยไปลวกนะครับ
แล้วก็สะดุ้ง
ลวกนี้ท่านผู้ชม
นิดเดียวนิด
อย่าใช้เวลานานนะครับท่านผู้ชมถ้านาน
ต้องเอาน้ำใส่นะ
เขาจะสุกเกินไปครับท่านผู้ชมเพราะว่าคำว่าตับหวานเนี่ยก็อาจจะเป็น
คนให้หน่อย
เนื้อนุ่มๆเด้งๆแล้วก็
มือ
ไม่สุกไม่หมายถึงว่า
พอละ
ไม่ลวกนานนะครับเพราะถ้าลวกนานแล้วตับเขาก็จะ
ขึ้นเลย
ไม่นุ่มไม่เด้งนะครับท่านผู้ชมครับ
จะรีบต่ำ
ลวกพอให้สุกดีนะครับนี่ครับท่านผู้ชมครับตับเราจะเด้งเลยครับ เรียบร้อยแล้วเราก็มา ปรุงเครื่องนะครับได้ตับสดสด นุ่มๆเด้งๆแล้วเราก็มาใส่นะครับเครื่องปรุงของเราเลยนะครับ เครื่องปรุงของเราไม่มีอะไรมากครับท่านผู้ชมบางท่านถ้าชอบน้ำขลุกขลิกก็ใส่น้ำที่เราลวกเพิ่มเข้าไปอีกได้นะครับ เวลาเขาเจอผักเราเจอเครื่องปรุงเจอข้าวคั่วเขาก็จะแห้งไปนะครับ เริ่มต้นนะครับด้วยการใส่พริกป่นพริกป่นในคั่วเองท่านผู้ชมจะได้หอมนะครับ เผ็ดมากเผ็ดน้อยก็แล้วแต่ชอบนะครับแล้วก็ข้าวคั่วครับ ก็หอมขึ้นมาทีเดียวครับพริกป่นข้าวคั่วแล้วก็ผักนะครับสะระแหน่นะครับหอมหัวแดงนะครับแล้วก็ผักชีฝรั่งแล้วก็ใบมะกรูด อย่างนี้แค่นี้ก็หอมแล้วครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็บีบมะนาวสดๆนั่นเองนะครับลงไป นี่ก็กลิ่นหอมฟุ้งขึ้นมาเลยนะท่านผู้ชม เครื่องปรุงไม่มีอะไรมากครับขอแค่ตับไม่คาวผักเรามีความสดนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เนี่ยครับมะนาว มะนาวสดๆนะครับท่านผู้ชมจะหอมขึ้นมาทันทีเราก็น้ำปลานะครับพอได้กลิ่นนะครับน้ำปลา เรียบร้อยพอใส่น้ำปลาเสร็จก็ผงปรุงรสนิดนึงนะครับท่านผู้ชมถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ นี่เลยแล้วก็คลุกเคล้าส่วนประกอบส่วนผสมให้เข้ากันเห็นไหมครับ ถ้า กลิ่นหอมขึ้นมาเลยครับท่านผู้ชมถ้าใส่ข้าวคั่วมากไปก็จะแห้งไปนะครับท่านผู้ชมเมนูนี้ใส่พอได้กลิ่นนะครับ นี่เลยครับเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยเมนูตับหวาน ตับนุ่มๆเด้งๆแล้วก็ไม่คลาวไม่คาวนะครับสีไม่คล้ำด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆข้าวสวยก็ได้เป็นเมนูกับแกล้มก็ได้ ทานกับพริกสดนะครับท่านผู้ชมเนี่ยครับ เรียบร้อยแล้วครับเนี่ยไม่มีอะไรมากเลยนะครับ ทานกับพริกสดลองชิมดูครับ ชอบรสไหนทำแบบนั้นนะครับชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยครับพร้อมเสิร์ฟแล้วครับท่านผู้ชมครับ ก็เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมครับขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามากด ไลค์กดแชร์ เข้ามากด Subscribe กดติดตามแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ ให้ข้อคิดเห็นในการทำอาหารนะครับมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ผ่านอาหารที่เราทำนะครับขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ทุกๆการกด Subscribe นะครับท่านผู้ชม วันนี้ พ่อครัวตัวอนะครับได้เมนูตับหวานเด้งๆนะครับ หวานหวานไม่คาว ไปทานกับข้าวเหนียวหรือก็ได้เป็นทานเป็นกับแกล้มก็ได้นะครับผู้ชมโปะหน้านิดนึงนะครับด้วยสะระแหน่ครับท่านผู้ชม พ่อครัวตัวอขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ